ค่ะกลับเข้าสู่เบรกที่สามของโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะเบรกนี้ค่ะก็จะมาแนะนำละครเรื่องใหม่ซึ่งเราจะได้ชมกันในวันนี้แล้วนะคะทางช่อง ยี่สิบแปด นี่แหละค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องหมอเทวดาค่ะ วันนี้นักแสดงมาพูดคุยกับเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ก่อนจะไปพูดคุยกับนักแสดงได้รวบรวมให้ชมกันค่ะ ว่า
ค่ะ
ละครเรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรใครแสดงบ้างค่ะ
ฟื้นกูบอกให้ฟื้น
หลวงตาบอกว่าการหลอกผู้อื่นมันเป็นบาป
แกคิดว่าแกเป็นใคร
หมอเทวดาละครโรแมนติกแอคชั่นคอมเมดี้เรื่องราวของหมอทหารที่ได้รับบาดเจ็บในสนามรบจนความจำเสื่อมและทุกคนเข้าใจว่าหายสาบสูญชายความจำเสื่อมพบกับร่างทรงสาวซึ่งตั้งชื่อเขาว่าเถื่อนเถื่อนรักษาคนมากมายโดยไม่รู้ว่าตัวเองได้วิชาเหล่านั้นมาจากไหนจนมีคนเรียกว่าหมอเทวดา ผลงานของผู้จัดเปียกพิสารแห่งค่ายอัครพลโปรดักชั่นและควบหน้าที่ผู้กำกับ นำแสดงโดยตุ้ยเกียรติกมลรับบทเทวินหมอทหารมีอุดมการณ์ได้รับบาดเจ็บจนความจำเสื่อมแต่ยังสามารถรักษาคนได้จนได้ฉายาหมอเทวดา โมนาอนุธิดารับบทเจริญขวัญเป็นแม่หมอร่างทรงหลอกลวงชาวบ้านพื้นฐานเป็นคนดีแต่ถูกหล่อหลอมให้เห็นแก่ทรัพย์สินเงินทอง แม็กปวิทย์รับบทชินชาติตำรวจตระเวนชายแดนหนุ่มหล่อกล้าบ้าบินยึดมั่นในหน้าที่มั่นคงในความรัก น้ำฝนพัชรินรับบทเจริญตาคุณครูสาวแสนดีเรียบร้อยอ่อนหวานพี่สาวของเจริญขวัญเมื่อความทรงจำที่หายไปกลับมาแต่เขากลับจำหญิงสาวที่ร่วมเป็นร่วมตายและบอกรักกันและกันไม่ได้เรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไรติดตามในละครหมอเทวดาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่มสิบนาทีช่องยี่สิบแปดออกอากาศตอนแรกวันนี้แปดสิงหาคม
ค่ะเราก็ปูเรื่องให้กับคุณผู้ชมนะคะได้ฟังคร่าวๆนะคะส่วนเบื้องหลังความสนุกหรือว่า เหล่าดารานักแสดงเขาได้อะไรบ้างหรืออยากจะพูดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ละครเรื่องนี้เป็นฝีมือการกำกับของอาเปียกด้วยนะคะวันนี้เราเชิญสามนักแสดงมาร่วมพูดคุยกับเรานะมีโมนามีตุ้ยแล้วก็มีน้ำฝนสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องนี้ใครเป็นหมอเทวดาคะ
ผมครับ
อะตุ้ยเล่นเป็นเทวดาเหรอ
ผมเป็นเป็นหมอก็พอครับ
เป็นหมอ
<laughs> เป็นหมอครับ เป็นหมอเทวดาครับ ก็
ค่ะ
ก็จริงๆ คือเป็นหมอทหารนี่แหละครับ ครับ ผมรับใช้ชาติเข้าไป ช่วยเหลือประเทศชาติครับเป็นหมอที่มี
ค่ะ
อุดมการณ์สูง
อืม
อ่า
อยาก อยากรบ อยากอยู่ในสนามรบ แล้วสุดท้ายโดนระเบิดตกเหวความจำเสื่อม
เออ อื
อ่า
อะไรอย่างงี้ครับผมก็เลยพอจำอะไรไม่ได้นางเอก
มค่ะ
ซึ่งเป็นแม่หมอเหมือนกัน แต่เป็นแม่หมอ
ปาหีแล้วเหมือนหลอกลวง
ไป
ปาหี
ไป
หมอ
ออกเสียงพิมพ์ได้
แม่แม่หมอแม่หมอแบบแม่หมอหลอกลวง
เออ
อ๋
ชาวบ้าน
อ่า
อ
เขาก็ เก็บผมไปเลี้ยง
เก็บไปเลี้ยง
จริงๆต้องเป็นพี่น้ำฝนเจอก่อน
อ่า
อ่าเจอแบบว่าเจอโดยบังเอิญค่ะที่ตลาดแล้ว
อ่าแล้วเราต้องดู
ค่ะ
เหมือนเขาความจำเสื่อม
เออ
เจอที่ตลาด
เหมือนตอน ใช่เจอที่ตลาดน่าสงสารแบบไม่มีอะไรกินอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือน
เออก็เลยซื้อไป
ก็เลยแบบก็เลยลากกลับบ้านไป
เหมือนทุกสิ่งอย่างหาซื้อได้ตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ก็เลยพากลับบ้านไปน้องเจอก็เอาไปเป็นทาสไปเป็นคนรับใช้ของน้องสาว
ค่ะ อ๋อ
โดนกลั่นแกล้งสารพัด
ฉะนั้นก็จะได้เห็นตุ้ยแบบที่เป็นชุดทหารหล่อเท่เลยกับ
ค่ะ
แป๊บ
แบบความจำเสื่อม
แป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียวเอง
<laughs> ได้เห็นได้เห็นทหารแป๊บหนึ่งตอนต้นเรื่อง
ค่ะ
เออ
ครับผมแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นแบบหนวดเฟิ้มผมเผ้าลุงลังอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้ฝนเนี่ยคอย
ค่ะ
จับมาดูแล
อ๋อนี่เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ดูแล อ่าใช่ครับผมแต่
ใช่ นี่ตอนเจอเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็ยังไม่เข้าใจว่ากล้าเก็บกลับบ้านมาได้ยังไงสภาพเนี้ย แต่ว่าก็แบบด้วยความสงสาร
ก็พี่สาวใจดี พี่สาวใจดี
สงสารก็เลยเก็บกลับบ้านมา
ค่ะตุ้ยเป็นไงคะเห็นตัวเองแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
คันครับ <laughs> ทั้งหนวดทั้งวิกคือคันครับแต่ก็คุ้มค่าเพราะไม่เคยรับบทอะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นแบบระหว่าง บ้า ความจำเสื่อม
ค่ะ
ไม่เต็มไม่สมประกอบอะไรเงี้ยครับก็ต้องเป็นการพูดคุยกันกับ
เอานี่ตัวจริง
ใช่ครับลอยๆเออพี่ชื่ออะไร <laughs> ก็เป็นการพูดคุยกับแบบกับอาเปียกครับผมว่าอาเปียกจะเอาเลเวลไหน
ค่ะ
เออเออเออแล้วเปียกเลือกแบบไหนมา
อะไรอย่างนี้ฮะครับผม ก็เอาแบบกลางๆพอก็จะมีแบบ มึนๆงงๆแต่ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งก็เป็นที่มาของหมอเทวดาที่ว่า พื้นฐานความทรงจำเก่าเขาคือเขาจะมีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร
ค่ะได้ดูฉากดูแบบสมจริงสมจังมากเลยนะคะ
อลังการ
เออ
เอาทหารมาเป็นกองทัพเลยนะฮะ
อืม
อันนี้เออเออกองกองกองทัพเยอะไป เป็นกองพันพอ
ประมาณ
เป็นกองพันครับรถทหารอะไรมาเต็มไปหมดไปเซตกันอยู่ในป่าครับแล้วก็โอ้เอฟเฟกต์ระเบิดสองสาวเขาจะไม่เจอระเบิดเท่าไหร่
ค่ะ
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 ครับผมก็จะมีผมกับแม็ก
ใช่ค่ะ
แม็กก็เป็นทหารตชดเหมือนกันครับผมก็จะได้เจอฉากรบๆกันบ้าง
ค่ะ เอออ่ะฟัง character ของตุ้ยไปแล้วของโมนาล่ะคะเมื่อกี้นี่ก็เห็นแบบอยู่ในร่างของ
แม่หมอ
แม่
ร่างทรงแม่
ร่างทรง
หมอร่างทรงใช่ไหมเออเป็นยังไงบ้างกับบทบาทนี้
หมอ
ต้องทำอะไรบ้าง
เอ่อ เหนื่อยเปลี่ยนชุดเลยค่ะเพราะว่าเราต้อง <laughs> ต้องทำให้แบบสมจริงแล้วให้คือเราหลอกลวงชาวบ้านเนี้ยเราก็เอ่อชาวบ้านก็เป็นที่เหมือนนับถือเราเราก็แบบว่าต้องให้สมจริงนิดนึงเพราะเราหลอกเขา
ค่ะ ค่ะเออเรื่องนี้มีเข้าฉากกับอาเปียกด้วย
ค่ะเป็นที่เหนื่อยที่สุดแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอะ
คืออาเปียก
นี่อาเปียกเป็นผู้จัดผู้กำกับและเป็นนักแสดงพูดอย่างนี้ได้ยังไง
คือ คือ คือคือคืออาเปียกเขาจะเป็นคนแพ้โมนา เขาเขาเข้าฉากกับโมนาเนี่ยเขาจะขำ
เนี่ย
เขา
แข่งกันขำอ่ะสองคน
เนี่ย
ขำอีกแล้ว
แล้วแล้วอาเปียกขำเสียทรงมากครับ อันนี้คือเรื่องจริงซึ่งอาเปียกก็จะเลือกขอไม่มองหน้าโมนาเวลาเข้าฉากหรืออะไรต่ออะไรก็จะแบบ
ถ้ามีเล่นด้วยกันก็คือรับอาเปียกก่อนแล้วค่อยมารับหนูอย่างเงี้ย
อาเปียกแสดงเป็นอะไรคะ
เพราะเขา
เป็นเออเป็นเหมือนเป็นน้าน้าในในเรื่องอะค่ะ
อ่
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เหมือนเด็กกำพร้า
า
เหมือนเราสองคนเหมือนคุณพ่อคุณแม่เสียไปแล้วต้องมาอยู่กับอาเปียกซึ่งเป็นคุณน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ต้องอยู่กับน้า
อ๋อ
ก็เลี้ยงดูเราสองคนมาแต่ว่าอาเปียกเนี่ยเหมือนสมัยก่อนเขาเป็นเหมือนเป็นร่างทรงเนี่ยแหละหลอก
ค่ะ
อืม
เอาเงินคนอื่นเนี่ยแหละพอตัวเองเริ่มแก่ก็เลยให้น้องทำ
อ่า เรารับต่อ
แต่
อ๋อ
เพราะว่าพี่สาวไม่ยอม
ไม่ทำ
แต่ประเด็นโมนาเนี่ยเขาจะเป็นคนหน้าทะเลนอยู่แล้วเวลาเข้าฉากแม้กระทั่งซีนจริงจังเขาจะมีอมยิ้มนิดๆแล้วมันทำให้คนที่เข้าฉากด้วยรู้สึก
เออ
อืม
อย่างกับผมกับฝนยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะคุกคีกันวัยรุ่นเหมือนกันใช่ไหมพออา
ค่ะ
อ่า
เปียกเจอ น้องๆนักแสดงที่เป็นรุ่นแบบใช้คำว่ารุ่นลูกก็ยังได้เลยนะเพราะโมนาตอนนั้นสิบแปด
อ่าอ่า รุ่นหลาน
ค่ะ รุ่นหลานแล้วเนาะ
รุ่นหลานเนาะอะไรเงี้ยฮะ
ลานจริง
อาอาเปียกก็จะเอ็นดู
อืม
แล้วก็จะรู้สึกขำหลุดมาก่อนทั้งที่โมนายังไม่ทำอะไร
เอาทั้งทั้งที่หลายคนควรจะต้องกลัวอาเปียกนะ
ไม่อันนี้ใจดีสู้เสือมาก
ทุกคนต้องกลัวอาเปียกเพราะอาเปียกขึ้นชื่อนะ
ตอนแรกมาหนู
เออ
ตอนแรกหนูกลัวมากเลยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าไปไปมามันเป็นอย่างนั้นได้ไง
ตอนแรกกลัวตอนหลังเคลียร์หนวดเสือดึงหนวดเสือเล่นอาเปียกขำอะไรอย่างเงี้ยฮะจะเป็นอย่าง
กลายเป็นว่าอาเปียกแพ้ทางโมนา
ครับ
แล้วอาเปียกกับฝนนี่เป็นยังไงบ้างคะเคยร่วมงานกับอาเปียกมาแล้ว
ค่ะ
เคยแล้วค่ะเรื่องสายลับสะบัดช่อค่ะแล้วก็มาเจออาเปียกเรื่องที่สองก็อาเปียกน่ารักค่ะสนุกสนานบรรยากาศในกองยิ่งพอมามีโมนาปุ๊บเนี่ยโห
อืม
ขำตลอดเวลาคือแบบไม่ต้องทำอะไรมองหน้ากันอย่างเดียวก็ขำแล้วอย่างเงี้ย
เออค่ะ
ของฝนเองก็บทใกล้ตัวไหมคะเพราะหวานหวานน่ารักน่ารัก
จริงๆฝนไม่ใช่คนหวานนะคะแต่ว่า
นี่รีบออกตัวนะ
<laughs> แต่ในละครอ่ะจะเป็นแบบว่าเป็นคุณครูค่ะก็จะรับราชการคือเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าว่าที่บ้านเราอ่ะหลอกลวงชาวบ้านหลอกลวงเงินเราก็พยายามที่จะต้องทำสักสิ่งอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้เหมือนชดเชยเราก็อยากไปสอนให้เด็กๆมีความรู้ก็ไปเป็นครูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องคอยแบบเหมือนเป็นคนดึงดึงนะกับน้องสาวไว้ว่าอย่าหลอกชาวบ้านเลยพอเถอะเลิกเถอะอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า เออ อ๋อ ค่ะ เรียกว่าเรื่องนี้ก็ใกล้เคียงนะกับสังคมด้วย
ค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะเรื่องแบบนี้ก็ยังคงมีอยู่
มีมี
ในสังคมบ้านเรา
ค่ะ
แล้วเราก็พยายามจะเตือน แต่ก็ยังมีคนที่มีความรู้สึกว่าก็เชื่ออยู่นะคะ เรื่องนี้เราก็จะได้เห็นนะวิธีการว่าทำแบบไหนอย่างไรนะคะ
ใช่ ค่ะ
ฟังทั้งสามคนเล่าเรื่องมาเนี่ยนะคะ ดูแล้วสนุกมากนะคะทำให้รู้สึกว่าละครเรื่องนี้คือแนว comedy เหรอคะ
comedy ค่ะ
comedy comedy นะ
มี comedy แต่ว่าก็มีมีบู๊แอคชั่นด้วยแล้วก็มีดราม่าในส่วนของน้องน้อง
ค่ะ
ความรักด้วยใช่ไหมคะ
โมนากับพี่ตุ้ยด้วยใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ต้องติดตามกันนะคะวันนี้ค่ะออกอากาศเป็นตอนแรกทางช่อง
ค่ะ
ยี่สิบแปด นะคะ
ค่ะ
ค่ะเวลาหนึ่งทุ่มสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะติดตามชมกันได้หมอเทวดาค่ะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากที่ผู้ชมนะคะ ได้ชมติดตามกันแล้วเดี๋ยวเชิญมาอีกนะคะ มาร่วมพูดคุยกันนะคะว่าเหมือนกับที่เราพูดกันหรือเปล่าน่าดูมากอ่ะ
ยินดีค่ะ <laughs> ยินดีค่ะ
อยากจะให้พี่ตุ้ยแต่งตัวเป็นไอ้เถื่อนมา
อืมเอาแบบยังไม่โกนหนวดโกนเขาด้วยนะ
ใช่
ค่ะ
ได้ไหมคะ
เอาเอาพี่ฝนสบายใจครับได้
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
หมดเวลาของโต๊ะข่าวบันเทิงแล้วนะคะลากันไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดี